สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูคณิสาบุญชื่น หรือครูสา สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนกันอยู่สองเรื่องในหนึ่งหัวข้อนะคะ เราลองมาดูกันว่าทำไมทั้งสองเรื่องนี้ถึงรวมในหัวข้อเดียวกันได้ และการพูดรายงานการศึกษาค้นคว้าคืออะไร นักเรียนลองมาศึกษาไปพร้อมๆกันค่ะ หัวข้อแรกที่เราจะศึกษากันก็คือ การศึกษาค้นคว้า ซึ่งหมายถึงการรวบรวมข้อมูล หาข้อมูลเพิ่มเติม หาเนื้อหาใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลจากหนังสือเรียน สื่อออนไลน์ต่างๆ จากการที่เราฟัง ดู อ่าน และสนทนา โดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้ได้รับความรู้เรื่องนั้นๆ การศึกษาค้นคว้าจึงเป็นการแสวงหาความรู้ เพื่อให้ได้รับคำตอบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการศึกษาค้นคว้า เราจะต้องมีการจดบันทึกเนื้อหาของการศึกษาค้นคว้า การจดบันทึกต้องเป็นบันทึกรายละเอียด เนื้อหาสาระสำคัญของการค้นหาข้อมูล เราไม่มีทางที่จะจำได้หมดทุกคำพูด เมื่อนานไปความจำอาจลืมเลือน ฉะนั้นเราจึงจะต้องมีการจดบันทึกเพื่อกันลืมนั่นเองค่ะ วิธีการจดบันทึก นักเรียนจะต้องสรุปสาระให้ครอบคลุมและครบถ้วนตามเรื่องที่ศึกษาค้นคว้า ต่อไปก็จะลำดับความสำคัญก่อนหลัง เพื่อให้เข้าใจง่ายไม่วกวน ที่สำคัญนะคะ นักเรียนต้องจดบันทึกแหล่งที่มา เช่น ฟังมาจากที่ใด เรื่องอะไร ใครพูด และสุดท้ายจะเป็นการนำมาเรียบเรียง เป็นรายงานตามแบบที่กำหนดนั่นเองค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ จะเป็นการพูดรายงาน ซึ่งการพูดรายงานก็คือ เนื้อหาที่เราได้ศึกษาค้นคว้าก่อนหน้านี้ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ และนำมาพูดหน้าชั้นเรียน หรือที่ปะชุมชนค่ะ แหล่งข้อมูลที่นักเรียนศึกษาค้นคว้านะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องศึกษาแค่เรื่องที่อยู่ในตำราเรียนเท่านั้น นักเรียนอาจจะศึกษาจากแหล่งข้อมูลในห้องสมุด หรือสื่อการเรียนออนไลน์ อาจจะหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียน สิ่งที่สำคัญในการพูดรายงานคือ การพูดนักเรียนจะต้องพูดให้ดึงดูดความสนใจให้ผู้ฟังเกิดความสนใจในสิ่งที่เราจะพูด ติดตามเรื่องราวจนจบ และพยายามให้ผู้ฟังมีส่วนร่วมกับสิ่งที่เราพูดให้มากที่สุด เพื่อให้การฟังรายงานมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูหลักในการพูดรายงานกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง นักเรียนต้องเตรียมเอกสารประกอบการรายงานให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหา สาระ PowerPoint ที่จะนำมาเสนอค่ะ สอง กล่าวทักทายผู้ฟังด้วยความเป็นมิตรและน้ำเสียงที่น่าฟัง สาม นักเรียนจะต้องรายงานตามลำดับเนื้อหา ลำดับขั้นตอน และลำดับเหตุการณ์ให้ถูกต้องและต่อเนื่องสัมพันธ์กัน สี่ นักเรียนจะต้องใช้ภาษาพูดที่กระชับ เข้าใจง่าย สุภาพ ด้วยน้ำเสียงที่ดังพอควร หนักแน่น แสดงถึงความมั่นใจ และนักเรียนต้องคำนึงถึงคำควบกล้ำ ต้องพูดให้ชัดเจน รวมถึงการพูดเว้นวรรคตอน ต้องให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยค่ะ ห้า เราจะไม่ใช้ภาษาต่างประเทศ แต่ถ้าหากมีภาษาไทยใช้อยู่แล้ว และเป็นที่รู้จัก และเป็นคำศัพท์เฉพาะวงการนั้นๆ ให้ยกเว้นได้ หก สุดท้าย เมื่อนักเรียนพูดจบ ควรเปิดโอกาสให้ผู้ฟังซักถาม หรือแสดงความคิดเห็น และกล่าวขอบคุณเมื่อได้รับคำชมเชย หรือข้อคิดเห็นต่างๆค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้หากเราใช้คำพูดในทางที่ดี มันจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี ทำให้คนฟังรู้สึกดี และจะช่วยสร้างสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างกันอีกด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ